ไงฮะคุณ
ครับ อีกเกมหนึ่งเราแจกหมดเลยไหม
ใจเย็น
ได้เลยเหรอ
รอดูเกมก่อน รอดูเกมก่อน
ครับผม
นะฮะทุกคนครับเรามาสู่เกมที่ 2 กันเลยก็แล้วกันเพราะฉะนั้นเราจะหาผู้โชคดีอีก
ครับ
4 ท่านฮะไม่ชื่อไม่ซ้ำนะฮะชื่อซ้ำไม่ได้นะฮะ
ครับผม
เชิญเลยครับ มาแล้ว เรายังเหลืออีกสองรสชาติ นั่นก็คือรสชีสและและ BBQ นะฮะเริ่มจากชีสก่อนเลยก็แล้วกัน และผู้ที่ได้ขึ้นมาเล่นเกมนะฮะหลุยได้จับมาแล้ว เรียบร้อย
เอ่อ คุณหมูแฮมอีกแล้วนะครับผม
คุณหมูแฮมฮะ เป็นการสละสิทธิ์นะฮะ เริ่มต้นใหม่นะฮะ
คุณอายนะครับผม
เหมือนเพื่อนมีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้นะฮะ นะฮะ โอเค
คุณเชอรี่ครับ
คุณชาลีให้รู้เพื่อนแก๊งนี้อย่าทิ้งนะ ทิ้งไม่ได้นะเขา support เราเต็มที่นะ
คุณหน่อยหน่อยครับ
คุณหน่อยๆยังก้มเนื้อก้มตัวแบบเขินอยู่เลย
คุณคุณมนัญญาครับ
คุณมนัญญาฮะ
มนัญญา
คุณมนัญญา คุณมนัญญา
น้ำตาลครับ
น้ำตาลฮะ
มนัญญาน้ำตาล
ทำไมเงียบๆ คุณน้ำตาล คุณมนัญญา อยู่ไหมฮะ
อยู่ไหมฮะ
หรือจะนับนะครับ นับหนึ่งถึงสามนะฮะหนึ่งสองสามโอเค เปลี่ยนคนได้ลงมา
โอเค
เร็วทุกอย่างต้องไว
ครับผม
ทุกอย่างต้องไว
อ๋อต้องจับอีกรอบหนึ่ง
จับใหม่อ่าจับใหม่เดี๋ยวพี่จับให้ เดี๋ยวพี่ไปจับมาให้ ตรงนี้แบบบริสุทธิ์ยุติธรรม คุณอยู่ตรงนี้เลยฮะ มาแล้ว
ครับผมเอ่อคุณ คุณบันนี่
เชิญเลยครับคุณบันนี้เจ้าตัวไม่เท่าไหร่หรอกเพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะ เพื่อนยิ่งกว่า เรียนเชิญ อ่ะคุณบันนี่เรียนเชิญเลยครับ standby เลยฮะถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญทั้งสี่ท่านบนเวทีครับเชิญครับ เชิญฮะเชิญเลยครับ คุณบันนี่เชิญฮะขอไมค์หน่อยครับ โอเค อันนี้ไทยล้วนใช่ไหมครับคนไทยล้วนนะฮะโอเค คุณบันนี่แนะนำตัวก่อนเลยฮะ ตรงนี้ขยับทุกคนขยับซ้าย ขยับซ้าย ขยับซ้าย ไม่เห็นขยับเลยครับ <laughs> นี่คุณพี่บันนี่แนะนำตัวเลยฮะ
ชื่อบัน
<laughs> ทราบฮะ
ไหนๆก็วันนี้แล้ว
ก็บันนี่เลยคุณบันนี่คุณพี่บันนี่มาจากไหนฮะคุณพี่
ใช่
มาจากไหนฮะ มาจากบ้านขอบคุณมากคุณพี่ได้ข้อมูลเยอะเลยนะฮะคุณพี่ชอบนนกุลตรงไหนที่ไหนอย่างไร ติดตามจากอะไรทำไมถึงชอบนนกุล
ชอบตรงค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าผลงานเอาเอาล่าสุดได้ไหมคะ
ได้ฮะ
ก็ชพหนึ่งนะคะ อยู่ก็
ขอบคุณมาก
ดูดูได้นะคะ ตอนนี้ก็เข้าลง
นี่ช่วยโปรโมทแผนก PR เหรอแผนก PR นนกุลเหรอ นี่สุดๆไปเลยอ่ะคุณพี่ท่านต่อไปครับ เชิญฮะ
ชื่อหน่อยค่ะ
พี่หน่อยนะฮะติดตามนนกุลมานานหรือยังครับพี่หน่อย
นานแล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่งจะมามีเวลา มีโอกาสมาตามอีเวนต์เมื่อไม่นาน
อ่า ตามไปบ่อยไหมฮะ
ก็ตั้งแต่
นนกุลยักหน้านนกุลยักหน้าเลยแสดงว่าเห็นพี่หน่อย
ต้นปี ตั้งแต่ต้นปี ทุกก็ไม่ก็นานค่ะ
อ่า ก็ไปไปที่
ก็ support
ว้าว ไม่ธรรมดา น่ารักมากเลย พอจะมีเวลาเหลือไหมครับนุ้ยก็ไม่ค่อยมีใครตาม
ก็
เป็นไปได้
นี่ด้วยเหมือนกันนะคะ
จริงเหรอคะเนี่ย
ตาม MC ศิลปินค่ะ
ศิลปินศิลปินเกาหลี
ค่ะนิดนึง
ไม่น่าได้ตามนุ้ยฮะน่าได้ตามศิลปินเกาหลีมากกว่าพี่หน่อยก็พูดไปนะฮะโอเคท่านต่อไปครับ
ค่ะ ชื่อเชอรี่ค่ะ
คุณเชอรี่ ติดตามนนกุลนานหรือยังฮะ
นานแล้วค่ะ ตั้งแต่ฮอร์โมน
โอ้
แต่เพิ่งได้มาตามแบบว่าตามงานนะคะ
อ่ะ
ประมาณสองปี
พอมาตามงานแล้วเป็นไงบ้าง
น่ารักมากเลย
เออ แล้วเพื่อนๆแก๊งเราเป็นไงบ้างที่มาตามด้วยกัน
ก็ช่วยกัน support ค่ะจากเสียงกรี๊ดเมื่อกี้
เออทิ้งกันแก๊งนี้ทิ้งไม่ได้นะ เพราะว่า support เราแรงมาก คุณชื่ออะไรนะฮะ
เชอรี่ค่ะ
คุณเชอรี่ฮะท่านสุดท้ายฮะ
อายค่ะ
คุณอาย เอ๊ะอายก็ไม่น่าขึ้นมาบนเวทีได้นะ ชื่ออายเฉยๆฮะ
ใช่
มาจากไหนฮะคุณอาย
อ่ามาจากบ้าน
ครับมาด้วยกันปะฮะกับคุณเชอรี่ปะฮะ
รังสิตค่ะ
ออรังสิตชอบนนกุลตรงไหนฮะคุณอาย
ทุกตรงที่เป็นนนท์
อ่าติดตามมานานขนาดไหนแล้วฮะ
สักพักใหญ่ๆอ่าประมาณสองปีแล้วกัน
สองปีแล้วสองปีแล้ว ผลงานไหนที่ชอบฮะ
อ่าเอาเป็นเมื่อกี้พี่ต่ายบอกว่าชพหนึ่งเป็นหนัง อันนี้เป็นซีรีส์แล้วกันค่ะ Remember ค่ะจำจนตาย
อ๋อ
งานครับผม
ดูที่โมโนแม็กซ์ค่ะ
นี่โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะไม่ธรรมดา แล้วเป็นไงฮะ เขาไปเป็นพรีเซนเตอร์ Rice Buddy Rice Chippy แล้ว อุดหนุนไหมฮะ
อุดหนุนไปแล้ว
อ่านี่ไงตัวจริงตัวจริงอ่ะล่ะ พร้อมแล้วทั้งสี่ท่านพร้อมที่จะเล่นเกมกับเราแล้ว และนี่.